สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีสกู๊ปที่น่าสนใจจาก Manager ออนไลน์นะครับ ซึ่งให้ชื่อ ว่านิรโทษกรรมฉบับก้าวไกล แค่เนื้อหาก็แท้งแล้ว เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ พรรคก้าวไกลเดินเกมรุกผลักดันร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับของตัวเองซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 14 มาตราด้วยกัน เนื้อหาการนิรโทษเนี่ยจะย้อนหลังไปตั้งแต่ปี 2549 เรื่อยมา สาระสำคัญคือนิรโทษกรรมให้หมดนะครับไม่เว้นแม้แต่ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่ละเว้นไม่นิรโทษกรรมเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการสั่งการการปฏิบัติการการสลายการชุมนุมที่เกินกว่าเหตุการกระทำผิดต่อชีวิตรวมไปถึงข้อหากบฏตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 ซึ่งไม่ล้างความผิดให้นะครับ ถ้าเกิดว่าดูจากไทม์ไลน์ วันที่ไปยื่นกับประธานสภาผู้แทนราษฎรนายวันมูฮัมหมัดนอมทาเนี่ย ก็น่าจะล้อกับเหตุการณ์ครบรอบสลายการชุมนุมทางการเมืองในอดีตอย่างเช่นเหตุการณ์ 6 ตุลาปี 19 แล้วก็ 14 ตุลาปี 16 ซึ่งจะวนมาครบรอบในเดือนนี้อีกหลายอีเวนต์เลยทีเดียวนะครับ ประกอบกับการชิงจังหวะเปิดเกมรุกใส่พรรคเพื่อไทยซึ่งกำลังตั้งไข่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่เข้าร่วมสังฆกรรมด้วยนะครับเนื่องจากกลัวว่าจะตกเป็นเครื่องมือ พรรคก้าวไกลก็ขอสร้างซีนขึ้นมาด้วยการเดินหน้าผลักดันนิรโทษกรรมให้กับผู้ชุมนุมทางการเมืองซึ่งมีประชาชนที่โดนคดีกระนาวเลยนะครับโดยไม่สนปาหี่การแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย เกมนี้เนี่ย ต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลกำลังเปิดเกมรุกใส่พรรคเพื่อไทยโดยตรงนะครับโดยเฉพาะเนื้อหาที่ให้นิรโทษกรรมรวมไปถึงคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 พรรคก้าวไกลเนี่ยรู้ดีครับว่าพรรคเพื่อไทยไม่กล้าดันหรอกครับ ไม่กล้าดันแล้วก็ไม่ร่วมสังฆกรรมเรื่องนี้แน่ๆแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่กล้าปัดทิ้งแบบไม่ใยดีเพราะว่าผู้ต้องหาในคดีนี้ มีทั้งคนเสื้อแดง มีทั้งด้อมส้มมีความคาบเกี่ยวกันของกลุ่มมวลชนที่สนับสนุนทั้งสองพรรคการเมืองนี้อยู่ ครั้นพรรคเพื่อไทยจะปฏิเสธไม่นิรโทษกรรมให้กับผู้ที่กระทำความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ย ก็ดูเหมือนจะน้ำท่วมปากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบรรดาแฟนคลับบางส่วนตลอดจนแกนนำพรรคที่อยู่ระหว่างการหลบหนีคดีอาจจะไม่พอใจที่ไม่ร่วมสนับสนุนก็ได้ แต่ครั้นเพื่อไทยจะกระโดดไปสนับสนุนก็ต้องคำนึงถึงสภาวะความปลอดภัยของรัฐบาลด้วยนะครับ เพราะแน่นอนแหละครับว่ามีอีกหลายคนทีเดียวนะครับที่เขาไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมให้กับผู้ต้องหาในคดีนี้ พรรคเพื่อไทยเนี่ยคงจะต้องหาทางแก้เกมนี้ซึ่งมีแนวโน้มว่าถูกบีบให้ต้องเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเข้าไปประกบโดยอัตโนมัตินะครับเพื่อไม่ให้พรรคก้าวไกลเนี่ยได้ซีนไปแล้วก็ได้ผลงานคนเดียว แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเนื้อหาบางส่วนที่สุ่มเสี่ยงอาจจะไปสั่นคลอนรัฐบาลขึ้นมาก็ได้นะครับ อาจจะไม่สุดโต่งเท่ากับของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะเรื่องมาตรา 112 แต่เอาละครับสำหรับร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของพรรคก้าวไกลเนี่ย แทบจะแทงหวยล่วงหน้ากันได้เลยนะครับว่าไม่มีโอกาสสำเร็จเพราะหากพรรคเพื่อไทยเสนอประกบเมื่อไหร่ย่อมต้องถูกตีตกในวาระแรกแน่นอนเพื่อให้ยึดฉบับของเพื่อไทยเนี่ยเป็นหลัก และนอกจากนี้นะครับเนื้อหาในร่างของพรรคก้าวไกลเนี่ยก็มีจุดให้คัดค้านหลายจุดด้วยกัน ทั้งในแง่ของกฎหมายและก็เจตนา โดยเฉพาะการนิรโทษกรรมในคดีความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งตอนนี้เนี่ยถูกสาวไส้แล้วว่ากำลังทำเพื่อตัวเองมากกว่าจะทำเพื่อมวลชนนะครับ โดยเฉพาะสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยโดนคดีกันหลายคนนะครับตอนนี้ยังอยู่รอดปลอดภัยได้เพราะว่าใช้เอกสิทธิ์สสและอยู่ในช่วงของสมัยประชุมสภาแค่นั้นเอง ซึ่งเจตนาที่พรรคก้าวไกลให้แกนนำม็อบ3นิ้วมาลงสมัครสสในครั้งนี้หลายคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปิยรัตน์จงเทพ รักชนกชนทิชาแล้วก็อีกหลายๆคนเพราะต้องการให้เข้ามาอยู่ในระบบเพื่อใช้เอกสิทธิ์สสในการคุ้มครอง เพราะถ้าหากอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ยนะครับอาจจะโดนหิ้วเข้าตารางไปแล้วก็ได้นะครับ ฉะนั้นถ้าหากพรรคก้าวไกลดันเรื่องนี้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับจะต้องโดนหยิบยกเอาเรื่องนี้เนี่ยมาคัดค้านและก็โจมตีว่าทำเพื่อพวกพ้องเพราะมีสสและคนของตัวเองในขบวนการอื่นๆได้ประโยชน์เท่านั้นเอง